จะมาแบบเงียบๆ จะไม่ค่อยพูดนะ โอเค อันดับแรก เราก็จะต้องรอให้เวลาผ่านไป โดย8 นาฬิกา ให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนตามปกติ และฉันก็จะฆ่าทีละคน เริ่มตั้งแต่ชั้น3ลงมายันด้านล่าง โอเค ถ้างั้นเรามาติดตามกันเลยดีกว่า และตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ห้องหนึ่งชั้น3เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ อันดับแรกนะ เราจะต้องฆ่าคุณครู คุณครูจะมาทรงผมแบบนั้นได้ เอาไม่โดน ตายซะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ คุณครู โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ยยายนี่มันฆาตกร ฉันนี่แหละฆาตกรตัวจริง แกก็ด้วย ตายซะ โอ้โห ชักดิ้นชักงอ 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 มิครูตายแบบอนาถ เอาล่ะ ฉันจะเริ่มหั่นตั้งแต่หัว แขน ขาสองข้าง ลำตัวแล้วก็แขน <laughs> ทำไมหัวเธอมันช่างดูน่ารักอย่างนี้นะ โอ้ ฉันรู้สึกอดใจไม่ไหวแล้วที่ฉันอยากจะเอาหัวเธอไปปลูกที่ผักดีไหมนะ โอ้ ฉันทำหล่นได้ไง อันดับแรกก็ต้องมาไว้ที่ห้องพักครู ใช่ห้องพักครูไหมโอ้แต่หัว ใช่ห้องพักครูไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะสิ ก็ห้องพักครูนั่นแหละ ดูสิ แขนขาแยกออกจากกัน มันน่ารัก ฉันมีพลัง เดี๋ยวก่อนสิ ลืมไปว่าเกมเนี้ยมัน เวลาหันศพมันจะหันได้แค่ผู้หญิงเท่านั้น ไม่รู้ว่าผู้ชายทำไมหันไม่ได้ เอาล่ะคุณครู นึกขออนุญาตแซะคุณครูนะ แล้วก็ตัดชิ้นให้บางๆ ชิ้นเล็กๆ เอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย ทำไมคุณครูใส่ชุดนักเรียนอย่างนั้นล่ะ ดูแขนคุณครูสิ โอ้โห เอาวางไว้ตรงนี้ละกัน แต่หัวคุณครู เอาไว้ตรงนี้ ขา โอ้โห ถือขา ทำไมถือง่ายอย่างนี้นะ ฉันอยากได้หัว เอาไว้นี่ดีกว่า ฉันจะเอาหัวแค่นักเรียนก็พอแล้ว นักเรียน1บวก1เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4เอ๊ะใครน่ะ เดินผ่านหน้าห้องเรา จะใครล่ะก็ฉันเอง ตายซะ โอ้ my god แกมัน โอ้เห็นรุ่นพี่เห็นเรา ไม่นะ โอ้โหเลื่อย แผนไม่สำเร็จ ฆ่านักเรียน
Now he knows what I'm really like.
ไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยเราจะฆ่านักเรียนแค่เฉพาะบนดาดฟ้าเท่านั้น ส่วนห้องต่างๆเนี่ยยังไม่สำเร็จเพราะ เราไปฆ่าครูแล้วรุ่นพี่มาเห็นพอดีมัน โอ้ยรู้สึกแย่มากเลย รุ่นพี่เห็นฉัน รู้สึกเสียใจ ร้องไห้ดีกว่า นี่เธอมายืนอะไรอยู่คนเดียวงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมเธอเลือดเต็มตัวอย่างนั้นล่ะ เธอไปทำอะไรมาน่ะ ฆ่าแกไงเฮล่า <laughs> ทำไมแกสวยอย่างนี้นะ ฉันทนความสวยของพวกแกไม่ได้แล้ว ฆ่าซะ ฆ่า ฉันจะถูก ตำรวจจับในไม่นาน แค่นี้ก็เรียบร้อย ฉันจะเอาหัว ไปให้คุณครู แล้วก็นักเรียนทุกคนว่า ฉัน ฆ่าทุกคนไงล่ะ <laughs> หัวเราะดีกว่า <laughs> เฮ้ยนี่แกไปเอาหัวมาจากไหนนะ พอดีเป็น หุ่นขี้ผึ้งนะ ฉันจะเอาไปที่ห้องศิลปะ เผื่อใครจะได้มาวาดรูปจะได้สวย ทำไมเลือดติดอย่างนั้นแกไปทำอะไรมา พอดีมันเป็นซอสไม่ใช่เลือดนะคะ เราจะฆ่าประธานชมรมดีไหม เอ้ยเหลือเวลาอีก1 นาที จะทำให้หน้า ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำตก 47 46 45 44 43 42 41ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกมันฆาตกรออกจากโรงเรียนแจ้งใบลาออกได้ ไม่ไม่ ไม่เนาะ ทำไมถึงทำกันได้ลง เอาล่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ลองเล่นดูเฉยๆ ก็สนุกดีสะใจดี โอเคชอบ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปละ บาย